วันนี้ผมก็จะมาสอนคนดูเพิ่มยอดคอมเมนต์ของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันเนาะสำหรับใครที่ผมที่เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจก็สามารถที่จะมาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามานะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH ก่อนอื่นเลยให้เรามาเลือกแพลตฟอร์ม TikTok ของเรากันไปก่อนดีกว่านะครับผมแล้วทีนี้เราก็มาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับผมก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดคอมเมนต์เนาะเอ่อนะครับผมหมวดหมู่เพิ่มคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอก็ได้อยู่แถวๆข้างล่างนี้ครับผมลองเลื่อนหาดูเนาะ อ่ะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมผมก็จะขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะอ่ะพอเราเลือกกันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวหมวดหมู่แบบนี้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการได้นะครับผมอ่ะผมจะขอเลือกเป็นบริการที่ให้เราพิมพ์กำหนดเองกันเลยดีกว่านะครับอ่ะพอเราเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมากันนะครับผมที่ในตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเองเลยเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ของคลิปวิดีโอตัวเองกันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้ว เราก็แค่มาทำการพิมพ์คอมเมนต์นะผมที่เราต้องการกันไปเนาะจะเป็นประมาณนี้กันนะครับผมเราที่ได้พิมพ์คอมเมนต์กันไปเสร็จแล้วเนาะอ่ะพอเราพิมพ์คอมเมนต์ที่เราต้องการกันได้แล้วแบบนี้นะครับผมทีนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยกันนี้เลยนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการซื้อกันไป แล้วก็นั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของในตัวคลิปวิดีโอของเราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมานะผมจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะ